ทำไง
แล้วใครจะไปจับดาบได้
ไม่ได้หรอกเฮ้ย เฮ้ยใครเป็นอะไรเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพระองค์ท่านมาตอนไหนวะเฮ้ย
ยังจำ อยู่ดิ
เอาตายอุตส่าห์บาทถวายบังคมไปครับ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ผู้หญิงก็มีมากมายแต่เหตุไฉนต้องมาเจอกระเทย
ยังจำและไม่เคยลืมเลยกระเทยไม่ดีตรงไหนขอเตือนไอ้พวกผู้ชายระวังเอาไว้จะเจอตีนกระเทย
อุ้ย อุ้ยมันตีดอกกระเพื่อมเลย
เรื่องอะมึงอะทะลึ่งกับกู
มึงเงียบเดี๋ยวนี้นะกระเทยป๊อก
บอกนั่นพ่อกูอีเวนกูชื่อแองจี้
รูปร่างเหมือนพ่อมึงขึ้นไปทุกวันเลย
ทำไมล่ะกูไปทำอะไรให้มึงมึงถึงได้เกลียดกูจังเลย
มึงเนี่ยชื่ออะไรนะ
แองจี้
ชื่ออะไร
แองจี้
รูปร่างเหมือนตะเหนาะชื่อเอนจี้
วาย
เลิกเป็นกระเทยจ้ะ
กูไม่เลิก
มึงก็ต้องเลิก
กูไม่เลิก
มึงนี่เป็นกระเทยได้เงินเดือนไหมถามจริง
อ่ะอีบ้ากูเป็นกระเทยกูไม่ได้ทำงานอบต
เป็นกระเทยแล้วไม่ได้เงินเดือน
เออ
เลิกเป็นเป็นเหมือนพ่อมึงดีกว่าเดือนนึงได้สี่ห้าพัน
พ่อกูเป็นอะไร
เอามาพึก เป็นคนบ้ากามด้วยพ่อมึง
เฮ้ยไม่ดีหรอก
ทำไม
นี่บอกให้พ่อไปเลยพ่อกูสิสบาย
พ่อกูเป็นอะไรวะบิ๊ก
พ่อกูเป็นผี
ใช่
โอ้พ่อมึงตายไปแล้วเหรอ
พ่อเป็นผี
สบายก็กลับมาแล้วสิ
เลอเลอ
จะสบายต่อ
เฮ้ยกูอยากจะรู้อ่ะ
อะไรวะ
ที่นี่เขาเก็บเก้าอี้ใช่ไหม
อืม
และชั้นบนเนี่ยเขาคิดเท่าไหร่วะ
หายวี
อันนั้น
ไอ พี มั้ง เขาก็เดินขึ้นบันไดไปดูข้างบนจะสงสัยอะไรเขาเล่า
กูก็อยากรู้
แล้ว
อีเวนแป๊บหนึ่ง
นี่
กิ๊บเจาะหัวกูแล้วมั้งเนี่ย
เลิกเป็นกระเทยจ้ะ
อุ้ยเบลดูดิเนี่ย
อะไรอ่ะ
เหงื่อหรือเลือดวะ
เหงื่อมึงเลิกเป็นกระเทย
กูไม่เลิก
กูบอกให้มึงเลิก
กูไม่เลิก
มึงจะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
อ้ายบาบาทมันไม่เลิก
ถ้าไม่เลิกไม่ก็ไปยุ่งกับมัน
อุ้ย ตุ๊ดเด็ก บอกแล้วอย่านั่งใกล้ๆมาก
ดูสิทุเรศเนาะ ฟันก็ไม่มี
มันเหรอ
เอาจัดการ
มากันเองอ่ะกันเองนี่
นี่
หยอกหยอกหยอก
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
มานี่มามึงมา
สอนสิงห์มาถึงว่าโยนโคมโยนโคมมารยาทมีไหมเนี่ยฮะมาทำไมมาทำไมอีกอืม
ก็ที่มาเนี่ย จะมาซ้อมดาบไง
ไอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้พี่ซ้อมเพลงดาบนี่มาทุกครั้งก็ไม่เคยซ้อมนี่ไม่ติดว่าเป็นน้องนะไปจับทำผัวซะนี่
ส่องกระจกสู่วิญญาณพ่อ
เฮ้ย
เขาบอกว่ามึงอะส่องกระจกดูวิญญาณพ่อเหรอ
ไม่มี
เวรเลยเหมือนที่กูตกใจกูว่าพ่อกูมาสิงกระจก
นี่
อ่ะรับไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยมันยื่นอะไรไม่เอา
รับไป
ว้ายไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ยื่นไม่เอาไปไปไป
เขายื่นดาบให้ซ้อมนะเอาไป
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่เอา ว้าย
กลัวอะไรนี่ใหม่ ลิเกบ้าอะไรกลัวไหมฮะ
โอ้ยอีเวนมึงเอาอะไรไหมกูอมเนี่ย
มึงไปใช้เลย เหม็น
นี่
เอ๊ะ
พี่ไม่ซ้อมอย่ามายุ่งกับพี่จะไปไหนก็ไปเลยอย่ามายุ่งกันไปเลยไปเลย
จะซ้อมหรือไม่ซ้อม
ไม่ซ้อม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะไป
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ได้นะฝ่าบาทเป็นพี่น้องกันเลยแต่ป้าป้ามาเดียวป้าป้ามันไม่ได้เป็นพี่น้องกันมันไม่ได้กันเองเลยคนอื่นติดชิงติดทางกันตายห่าเลย
อุ้ยจี้
อะไร
จี้โดนแล้วน่ะ
โดนอะไร
มิดเลยทะลุด้วย
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไร อุ้ยอีเวนตกใจกูนึกว่าของกู
อหังการซะยิ่งนัก
อีเวนมึงเล่นอะไรเนี่ย
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้าไม่เป็นไรเลยหรือ
แป๊บนึงเพคะ ฮะ
เลือด
เอาขี้รู้นี่
ใครอะ
รู้ดีจะแล้วอะ
ใครใครรู้อะ
ทีหลังเล่นแล้วคนดูรู้มุกเปลี่ยนเรื่องเลย
เปลี่ยนเลย
มึงก็เปลี่ยนมุกสิเขาจะจำไหมล่ะ
กูบอกแล้วให้เล่นน้ำตาทรพี มึงจะหาทำเพี้ยอะไรแม่รู้เลยเนี่ย
นี่อย่านะ
ไอ้บิ๊กเปลี่ยนเรื่องเหรอ
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปาม
สอนสีก็ตายแล้ว
แล้วจะปาม
ตายแล้วแม่ขา
ให้หนักใจ วิ่งเข้าป่าดึงขาไว้
โอ้โหดึงขาด้วย
ได้จัง
สอนสิงไม่ได้พี่น้องกันอย่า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 ไม่ตายแล้วโอ้ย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 แหม
ถ้าไม่เลิกกระตุ้งกระติ้งครับจับปรำ
แหม แหม
เอา
นี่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 ตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
เอาเฮ้